อามติครับ
ครับ <laughs> เฮ้ยผมชอบท่านี้มากเลย
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวค่ะมันไม่สวย
ได้ครับ
เออเออ
หนึ่งสองสาม อามติครับ
ครับ โอ้โห
หนึ่งสองสาม อืม ดี
ผมขอเข้าไปอีกครับ
ได้
อันนี้ไม่สวยดูเมื่อกี้
หนึ่งสองสาม
ดีครับ
มันจะมีสักไม่กี่คนที่จะร่าเริงขนาดนี้
มีความในใจจะบอกด้วยว่าหนูยังไม่ได้นอน
โอ้โห
จริงเหรอ
สุดยอด
โหขนาดไม่ได้นอนเลยคึกขนาดนี้เนี่ย
<laughs>
นี่ถ้านอนเต็มนี่จะขนาดไหนเนี่ย
พี่จะแบบรำคาญแบบเอาหยุดพูดสักแบบ5 นาทีได้ไหมครับ
อือหือ
ไม่เห็นชุดเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
ท่าเนี้ย
โอ้โห แต่ละท่า
นี่นางบอกไม่มีท่ายากแล้วเนี่ย
<laughs> แต่ละท่านี่มัน
อามขยับให้ผมหน่อย
จ้า
เดี๋ยวกันค่ะ หนูขอดูรูปนิดนึง
จ้าพี่ต้นหลีกให้เขาหน่อยเขาจะดูรูป
อุ้ยค่ะหนูใหญ่เอาไหม โอเคค่ะ
ลองยืนเป็นแนวนอน ดี ดูตัวยาวมาก
ไม่สวย
เห็นไป
ต้องเห็นชุดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อหนูรู้แล้วหนูยังไม่ได้นั่งข้างบนโอ้นั่งแล้วนี่นาชุดเมื่อกี้ อันนี้บางชุดแน่นอน
บัง
โอเคเอาใหม่
ใช่ต้องประมาณนี้ มือครับเต็มๆเลยโอเคหนึ่งสองสาม
เออดีครับอย่างเงี้ยโอเค อย่างเงี้ยได้ได้ได้ ท่า ท่าพยายาม ท่ายังไม่ค่อยได้ อาจจะแบบจับ อะไรเงี้ยครับ แขนเขินยกขึ้นหน่อยครับ
โอเค
ดีครับ
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าจะ
กดเหรอ
ครับ
เอ้ยหนูว่าอันนี้แบบดูธรรมชาตินิดนึง
เสยเสยนะ
เสยหรือกด
ขึ้นมานิดเดียวเยอะๆอะครับนิดเดียว
ผมกด
นิดเดียวนิดเดียว
อ่า
ดีดีครับ เบอร์เนาะ
อืมหลุดแน่เลยใช่ไหม
โอ้ยผมแขนยาวมาก
แขนยาวยังไง
สรุปเราขายแขนนะคะ
เอาแค่แบบประมาณนี้พอ แต่ว่าจับหัวจับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะ
เดี๋ยวเอาพร้อมยังสองพี่น้อง
โอ้ย
โอเค หนึ่งสองสาม
เออ ไป
สุดยอด
ลองคุกเข่าเออคุกเข่าคุกเข่านะครับ
นั่งคุกเข่าใช่ไหม
คุกเข่าบนโซฟาเลยครับ คุกเข่าแบบกลางขานิดนึง ประมาณนั้นนะครับโอเค ลองดูอีกทีนะครับ
ห้ามติครับ
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
เออสวยสวยครับดีดี เออดีครับดีครับ
ห้ามติครับ
จ้ะ
ดีครับ
หนึ่งสองสาม
ดีครับ ดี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  ดีครับดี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  ดีครับ เออเออดีดีดีมากเลย ดีครับ โอเค
ทีนี้ด้านหลัง
ข้างหลังเลยครับ
ข้างหลังเขาเป็นนั่งเหมือนเดิมเลย
จะลองมองกระจกไหม
อืมมองกระจกดีกว่าสวย
หันหน้าเข้าหากระจกมองกระจกอะไรเงี้ยจะได้
เอ๊ะ
แสงได้ไหมพี่หรือมืดไป
ไปบังกล้องวะเอ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แสงเพิ่มอีกนิดนึง
เพิ่มอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไหม
สายพลิกไปนิดนึง
ฮะ มันสว่างไปอ๋อสายให้
สายพลิก
อ๋อ อีกนิดตัวเอง
ได้อยู่ป่ะ
มันยังบิดอยู่ เยี่ยม อ๋อ
สวยนะถ่ายกับกระจกสวยนะ
เคน มีลูกค้า แมคโคร ติวานนท์พระรามห้าอะไรอะ จำได้ไหมที่เคยไปส่งอะ
ดีครับ
ติวานนท์พระรามห้าไม่เคยไปส่ง
แมคโครเคยไปไหม
พี่นนท์น่าจะเคย
แมคโครก็ไม่เคยไปส่ง
ทำไมเจ้า
อ้าว เขาบอกว่าจำได้ไหมที่เคยไปส่งเขาจะเอาอีกครึ่งชั่วโมงมันไม่ทันหรอก
อ๋อ
บอกว่าทันไม่ทัน
แมคโครหรือว่าที่ไหนอะตรง
แมคโครตรงไหน
เขาบอกแมคโคร
อินเด็กหรือเปล่าถ้าอิน
เขาบอกแมคโครติวานนท์
พี่นนท์น่ะเคยไปส่งแน่เลย
ไม่เคยแมคโครติวานนท์พี่ไม่
ตรงพระรามห้าสะพานพระรามห้า
ไปไม่ถูก ไปไม่ถูกด้วย
มานี่มานี่
ก็บอกเขาแล้วว่าคนไม่มีคนส่ง
พี่ไปไม่ถูก
กี่ตัว
สี่สามแพ็คหนึ่ง
อ๋อ
ไม่มีคนส่งไม่ทันหรอกเขา
พี่เจอ
ได้ได้ครับ
ว่าเขาไม่ว่างหรอก
ทีนี้ยืนหันหน้าเลยป่ะ
อามไปให้ไหมล่ะ
ไม่ทันหรอกหาของอีกอะไรอีกเด็กยังแพ็คของไม่เสร็จเลย
เดี๋ยว เอ๊ะมันไม่เท่ากันนะเต้า
มีคนบอกว่าขอโบกมือหน่อยได้ไหม อ๋อ
บอกแล้ว
สวัสดีครับโป
ได้พี่สบายมาก
ไม่เห็นดอกไม้
โอเค
ทีนี้ยืนหันหน้าไหมหรือว่า
ล องยืนกับกระจกนะน่าจะสวยนะ
ยืนหันหน้ามา
อ่าใช่
หรือยังไงแล้วก็
ยืนยืนยืนครับ
ยืนทัน
คือหันหน้ามาหากล้องหรือหันหน้าไปหากระจก
หันหน้ามาหากล้องสิ
อืมหันหลังหากระจก
อ่ะ
ข้างหน้าแต่ว่ายืนกับกระจก
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
ไม่ถ่ายกับกระจกไง
นั่น
อ้าวดอกไม้ไปไหนหมดอ่ะ
ผมว่ามีคน อ๋อพรุ่งนี้ได้วันนี้ไม่ได้
งง
งงเหมือนกัน
ด้วย
มันจะย้อนแสงไหมพี่ เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูก่อนแล้วกัน ต้องขยับตัวนี้
เออสวยนะ
ได้เหรอ
ได้ ไม่ย้อนหรอกสวยสวยสวย
เดี๋ยวผมลองเพิ่มแสงดิ หรือจ้าไป
นี่สวยอันนี้สวย
แสงได้ใช่ไหม
ได้
โอเคต่อเลยครับ
สวยครับอันนี้สวย ยังไงดี
ไปนะ ดูเฟก
สวยนะคิวดี
โอ้ย อามติดมือนะ
ใช่
หนึ่งสองสาม โอ้มือลั่น
ดีครับ ขอแบบ จับผมแบบว่าให้ไม่ให้เห็น ไม่ให้บังเลยได้ไหม
ไม่ให้บังชุดเหรอ
จับผมไม่ให้บังชุด
ผมจับผมก็ได้แบบว่าจับ
อ๋อเอามือจับผม
ม้วนผมขึ้นก็ได้
อืม นั่น เขาต้องไปเซ็ตผมใหม่นะ เออสวย
ดูแบบตั้งใจไปเลย
ถึงหน้าอกเลย
นะ เอาไหม
ไปไปไป ไม่ต้องถึงขั้นม้วนนะแต่ว่ายังไงดีอะ แบบเนี้ยสวยนะแต่ว่าแบบอยากให้เห็นตรงเนี้ย
ถ้าจับไปแล้วดึงอย่างนี้ได้ไหม ดึงออกข้างหรือเปล่า
แบบเนี้ยสวยนะครับแต่ว่าแบบ
มันบังชุดไปหน่อยใช่ไหม
อยากให้เห็นตรงเนี้ยนิด ทั่วๆนิดนึงนะครับ
ถ้า ทำเป็นภาพปัดผมเงี้ย
เอาก็เอาไม่ถ่ายเหรอ
ไม่น้องเขาเซ็ตผมอยู่
อ๋อโอเค
คือผมมัน ฝั่งขวาเรามันบังนิดหนึ่งใช่ไหมมัน
นี่ก็สวยนะ
อืม
โอเคเอาไปไว้ข้างหลังหมดเลย
ไว้ข้างหลังเลย อืม
ได้ไหม
ไม่รู้พี่ได้ไหม
เอามานิดนึงก็ได้ครับ เอาผมมานิดนึงมาไว้ข้างหน้านิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเลยนะ
ลองดู อ่า M ติดครับ ติดอยู่ M ติดกระจกโอเคหนึ่งสองสาม
เออดีดีดี
ติดมืออาร์มครับ ติดในกระจกนะโอเคหนึ่งสองสาม
ดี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  ดีครับดีครับ ดีครับ
ติด M ครับในกระจก ดีครับ ติดอาร์มครับในกระจกหนึ่งสองสามดี
สวยสวยสวย สวยครับโอเค ผ่านผ่านผ่าน
โอเค
ไปเปลี่ยนชุด